ฟังด่วนทีมชาติไทยหวังซัดอิรักประเดิม 3 แต้มชิงแชมป์เอเชีย ด้านฟุตซอลไทยเฮลั่นมีถ่ายแล้ว มิเกลรับเกมแรกยากเสมอ ส่วนอินโดนีเซียสุดเดือดหลังแพ้กาตาร์เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกนะครับจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทย ชุดอายุไม่เกิน 23 ปีกันหน่อยนะครับ ในวันนี้เนี่ยจะมีโปรแกรมลงเล่นศึกฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเกมแรกนะครับ ด้วยการเจอกับทีมชาติอิรัก ติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้ 4 ทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดผ่านทาง True Sport 2 นะครับ ร่วมให้กำลังใจทัพนักเตะทีมชาติไทยชุด U23 กันนะครับ เป็นชุดอนาคตเลย เพราะว่า รายการนี้มันมีโควต้าโอลิมปิกเป็นเดิมพัน และอย่างที่บอกว่ามันเป็นหน้าเป็นตาของทีมชาติไทยด้วย แล้วก็โค้ชหละกับอีชิก็ร่วมมือกันทำงาน เชียร์กันวันนี้ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ โดยเจอกับอิรักเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยโค้ชหละจะจัดเต็มก็จะส่งเนี่ยโสพลวิทย์ประตูเป็นกัปตันทีม แล้วก็แนวรับเนี่ยอาจจะได้เห็นทรงวุฒิไข้ควรคู่ชนภัทรบัวพันธ์เฮ้ยคู่นี้ปึกอยู่นะ ขณะที่ตรงกลางเนี่ยมีปุรเชษฐ์ทอดสนิท ที่คุมเกมตรงกลาง แนวรุกเนี่ยเดี๋ยวเราได้เห็น ธีรศักดิ์เผยพิมายพร้อมกับอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจใส่เบอร์ 11 แล้ววันนี้เนี่ยเป็นภาพโปรโมทด้วยคือเอราวันกานิเย่รอติดตามฟอร์มของนักเตะคนนี้กันเบอร์ 11 น่าดูมากนะครับโค้ชลาเปิดใจก่อนเกมที่ไทยจะเจอกับอิรักก็บอกว่าสำหรับทีมชาติไทยก็มีการเตรียมตัวมาตลอด 2 ปีที่ผ่านมา และก็พร้อมแล้วสำหรับการแข่งขันรายการนี้ ส่วนทีมร่วมสายก็ถือว่าแข็งแกร่ง แต่ก็พอมีโอกาสหวังว่าทีมของเราจะทำได้ดี สำหรับการเข้ามาของโค้ชอิชิอิเนี่ยเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ หลักๆ คือเขามาช่วยดูในเรื่องของภาพรวม เพื่อให้ทีม U23 เนี่ยเป็นไปในทางเดียวกันกับทีมชุดใหญ่ การทำงานก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี ส่วนเรื่องเป้าหมายของ U23 ไทยเนี่ยก็ต้องไปโอลิมปิก และต้องโฟกัสเกมต่อเกมนะครับ โค้ชละบอกอีกว่าตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ทีมได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างดีมาก ส่วนอิรักทีมแรกที่เราจะต้องเจอเป็นทีมที่แข็งแกร่ง หลังจากที่ได้เห็นในเขาในรายการล่าสุด แต่คิดว่าทีมชาติไทยสู้ได้ ผลลัพธ์ออกมาได้ทั้ง 3 หน้า อยู่ที่ความละเอียดในการเล่นของแต่ละทีม แต่ก็มั่นใจว่าทีมชาติไทยจะมีผลการแข่งขันที่ดีนะครับสำคัญเลยเกมแรกต้องละเอียดนะครับคุณผู้ชม และอย่างที่บอกว่ารายการนี้มันมี VAR นะ มันทดเวลาบาดเจ็บแบบบอลโลกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเราต้องเข้าบอลให้ละเอียด อย่าไปฟาวล์อะไรในกรอบเขตโทษ เยอะ เพราะว่ามันมีสิทธิ์โดนจุดโทษไง ต้องระวังนะ ก็เดี๋ยวรอดูนะ ไม่ง่ายนะครับ เกมแรกเจอกับอิรัก แต่โค้ชหลักก็ประกาศชัดเจนว่าต้องการพาทีมชาติไทยเก็บ 3 คะแนนนะครับ ก็ให้กำลังใจนักเตะกันได้นะ ก็น่าติดตามอ่ะ อยากเห็นเหมือนกันว่าทีมชุดนี้จะออกมาเป็นแบบไหน เอราวัณจะเล่นตรงไหน เศรษฐสิทธิ์ปุรเชษฐ์ลงพร้อมกันเลยหรือเปล่า ติดตามเพราะตัวผู้เล่นที่ดึงมาในช่วงโอเคนะ ก็จะมีตัวที่เป็นหลักๆของสโมสร ถึงแม้บางคนอาจจะไม่ใช่ตัวหลัก แต่ผมมองว่านี่คือทัวร์นาเมนต์ที่หลายๆคนจะได้ปล่อยของเพื่อจะยกระดับตัวเอง กลับไปเป็นตัวจริงให้สโมสรหรือย้ายไปอยู่ทีมใหญ่มากขึ้น รอติดตามรับชมนะครับ 4 ทุ่มครึ่ง ผมมองว่าจริงๆเนี่ยเกมได้โชว์ให้เห็นหลายๆอย่างได้เลยนะว่า มาตรฐานกับเอเชียเราอยู่ตรงไหนสำหรับชุด U23 ของเรา คือจะไปโอลิมปิกมันยาก เพราะการเตรียมทีมของเราไม่ดี เราไม่ได้ใช้ชุดเต็มมา เป็นงานที่ยากขึ้นไปอีกแหละ แต่ในเมื่อไปแข่งแล้ว ทุกคนผมเชื่อว่าทำเต็มที่ เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจทีมชาติไทย U23 มาเยอะๆนะครับ หวังว่าวันนี้เราจะมีความสุข หลังจากผ่านช่วงสงกรานต์ไปด้วยกันติดตามรับชมกัน แล้วก็เป็นควันหลง U23 เนี่ยเขาแข่งขันกันแล้วเมื่อวานนี้นะ ถ้าใครได้นั่งดูนะครับ อินโดนีเซียนะที่มีผู้เล่นอินโดชุดใหญ่มาหลายคนเนี่ย ก็เจอกับกาตาร์ก่อนจะแพ้กาตาร์ไป 0-2 เรื่องไม่จบเท่านี้นะครับ เหมือนอินโดนีเซียไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ แล้วก็ตั้งคำถามถึงการตัดสิน ซึ่งการตัดสินเนี่ยอินโดเคืองทั้งผู้ตัดสินในสนามแล้วก็ผู้ตัดสิน VR ผู้ตัดสิน VR เนี่ยเป็นคนไทยด้วย เป็นเปาโค้ชศิวกรภูดมใช่ไหมล่าสุดนะครับ ทางฝั่งของนี่เลยประธานสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียนะ ได้โพสต์ผ่านโซเชียลส่วนตัวเลยก็บอกว่า ขอบคุณนักเตะทุกคนที่สู้สุดกำลังใจและหัวใจอย่าเพิ่งท้อแท้ในฐานะสหพันธ์และตามข้อบังคับ อินโดนีเซียจะส่งจดหมายประท้วงไปยัง AFC เพื่อขอคำตัดสินหลายประการในนัดนี้ เราทุกคนสนับสนุนคุณเสมอ นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด เราต้องทำให้มันดีที่สุดกับอีก2เกมที่เหลือ แต่การตัดสินเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้แต่ผมมองว่ามันอินโดเขาเล่นหนักเล่นไม่ละเอียดเนี่ย แล้วไม่มี VAR มันก็มีสิทธิ์โดนใช่ไหมล่ะ ขณะที่ชินแตยองเนี่ยด่าเลยนะเขาบอกว่าขอบคุณผู้เล่นที่ไม่ยอมแพ้แต่ถ้าคุณเห็นเกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่การแข่งขันฟุตบอลมันเป็นการแสดงตลกและเกินจริงมากกับการตัดสินในครั้งนี้โอ้โหอินโดหัวร้อนครับคุณผู้ชม แต่ระดับเอเชียมันต้องละเอียดไงคุณผู้ชมผมถึงบอกว่าทีมชาติไทยเจออิรักก็ต้องละเอียดนะถ้าเราไป พลาดนิดหน่อยเนี่ยมันมีสิทธิ์โดนลงโทษได้หมดอ่ะนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ U23 ที่มาอัปเดตกันคุณผู้ชมคิดยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะลงสนามเกมแรกในศึกฟุตซอลเอเชียนคัพคัด4ทีมไปฟุตซอลโลกนะครับเกมแรกเราเจอกับทีมชาติจีนในวันที่ 17 เมษายนนี้ 6 โมงเย็นนะครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากส่วนเรื่องช่องการถ่ายทอดสดเนี่ยล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เรียกได้ว่าทำแต่งเต็มที่เพื่อให้แฟนบอลชาวไทยได้ดูฟุตซอลไทยนะครับล่าสุดมาดามแป้งก็ออกมาประกาศแล้วนะว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้ปิดดีลซื้อลิขสิทธิ์การแข่งขันฟุตซอลเอเชียนคัพจาก AFC มาเป็นที่เรียบร้อยโดยจะถ่ายทอดสดฟุตซอลทีมชาติไทยผ่านทางช่องฟรีทีวีทีสปอร์ต7ทุกนัดที่ลงทำการแข่งขัน มาดามแป้งบอกว่าต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมมือช่วยกันแล้วก็หวังว่าฟุตซอลไทยเนี่ยที่กำลังกระแสดีทั้งในสนามและนอกสนามเนี่ยอยากให้ฟุตซอลไทยไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศในฟุตซอลเอเชียนคัพนะครับขอบคุณมาดามแป้งนะสุดยอดจริงๆนะครับนี่เข้ามาทำเพื่อวงการฟุตบอลไทย แท้จริงไม่ใช่แค่ทีมชาติไทยนะสโมสรแล้วก็ฟุตซอลบอลหญิงมาดามแป้งจัดการได้ดีมากขอบคุณจริงๆนะครับส่วนฟุตซอลไทยเกมแรกเจอกับจีนเนี่ยดูเหมือนชื่อชั้นเราจะเหนือกว่าใช่ไหมแต่มิเกลโรดริโก้เนี่ยออกมาประกาศเลยว่า ห้ามประมาทและอย่าไปดูถูกคู่แข่งต้องให้เกียรติและต้องชนะด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีให้ได้ มิเกลออกมาเตือนเพราะกลัวว่านักเตะไทยเราจะแบบประมาทไงเพราะเราเหนือกว่าใช่ไหมล่ะเพราะการประมาทเนี่ยมันจะเป็นสิ่งไม่ดีโดยมิเกลบอกว่านี่เป็นข่าวดีมากหลังจากอุ่นเครื่องชนะญี่ปุ่นตอนนี้นักกีฬามีสภาพจิตใจและความสมบูรณ์เต็มร้อยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บส่วนเกมแรกที่ต้องเจอกับจีนรู้อยู่แล้วว่าเป็นเกมที่ยากการลงเล่นนัดแรกไม่ว่าจะเจอใครมันยากเสมอทุกคนจะเล่นกันเกรงและในเอเชียทุกวันนี้เนี่ยไม่มีทีมไหนง่ายแล้วมันพัฒนากันแบบขี่คอกันมาหมดแล้วจีนก็เป็นทีมที่ดีเขามีการเล่นในรูปแบบที่เวลาเขาจนตัวเขาจะเล่น power play เพื่อจะทำให้เกมเบาลงอาจจะเป็นแท็กติกที่ไม่ดีเท่าไหร่และอาจจะสร้างความลำบากสำหรับเราเหมือนกันหากเขาเล่น power play เราก็ต้องปรับในการที่จะรับ power play ของเขาซึ่งเชื่อมั่นว่าฟุตซอลไทยจะทำได้ด้วยการเก็บ 3 แต้มประเดิมฟุตซอลเอเชียนคัพนะครับก็อย่างที่บอกว่าคุณภาพเราดีกว่าอยู่แล้วแต่ขออย่างเดียวห้ามประมาทแล้วก็เล่นในแบบฉบับของตัวเราผมว่าเราเอาอยู่และ ติดตามฟอร์มนะมูฮัมหมัดอุสมานมูซา น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลย ตอนนี้เจ้าเม็ดเนี่ยกระหายโชว์ฟอร์มเขาอยากไปฟุตซอลโลก คือเจ้าเม็ดเนี่ยเขาอยากยกระดับตัวเองอ่ะคือพูดง่ายๆเขาอยู่ในลีกสเปนอยู่คอร์โดบาใช่ไหมเขาก็อยากย้ายไปอยู่กับทีมที่สูงกว่าคอร์โดบาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จเข้าไปอีกนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเจ้าเม็ดได้รับคำชมจากทางฝั่งลีกสเปนเยอะมากนะและทางฝั่งลีกสเปนก็ดูเจ้าเม็ดกับฟอร์มในฟุตซอลเอเชียนคัพผลเนี่ยเพราะฉะนั้นเรารอดูเลยฟอร์มของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาบันเทิงแน่นอนนะครับก็ติดตามรับชมกันนะครับไทยเจอกับจีนวันที่17เมษายนนะครับ6โมงเย็นที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากบัตรออนไลน์ขายหมดแล้วเหลือบัตรหน้าสนาม 1,000 กว่าใบก็ไปจับจองพื้นที่กันได้นะครับไปเชียร์กันให้เยอะๆไปเชียร์กันให้เต็มความจุที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากผมว่าดูฟุตซอลไทยมันแล้วมัน entertain มากๆเลยก็ให้กำลังใจทีมฟุตซอลทีมชาติไทยการรวมถึงทีมชาติไทยU23 นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์มนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ